เห็นคนอื่นเขาปลูกองุ่น ใน YouTube และ Facebook ก็อยากจะลองปลูกมั่ง เริ่มศึกษาหาความรู้ จากทั้งใน YouTube และ Facebook ได้ความรู้ว่า องุ่นชอบอากาศร้อน ชอบ น้ำ แต่ไม่ชอบฝน และไม่ชอบน้ำค้าง ความรู้ที่ได้ บอกว่า สิ่งแรกที่ต้องทำ เพื่อจะ ป้องกันปัญหา ที่เกิดขึ้น คือต้องสร้างโรงเรือน มุงหลังคาให้เขา เพื่อกัน ฝนกันน้ำค้าง แต่ต้องรับแสงได้ดี จึงทดลอง ให้คนงานทำ เนื่องจากว่า ในลานม้าเขลาง เรามี ไม้ไผ่ ซึ่งทีแรก ตั้งใจ จะปลูกไว้ เพื่อกินหน่อ ปรากฏว่ากินไม่ทัน และไม้ไผ่ที่ได้จาก กอไผ่ เป็นไม้คุณภาพค่อนข้างดี และสวย จึงตัดไม้ไผ่ มาทำ โรงเรือน ความรู้ที่ได้ จาก YouTube และ Facebook อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การปลูกองุ่น ถ้าปลูกลงดินโดยตรง มักจะมีปัญหาเรื่องโรค เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหา ควรจะปลูก ใน ที่ยกสูงขึ้น คือไม่ได้ปลูกในโรงดินโดยตรง ได้ความรู้ต่อไปว่า ถ้านำยางรถยนต์มาทำ ก็จะดี พอดี ที่ ของเรา นะครับ มียางรถยนต์เก่า จึงเอามา ปาดเอาแก้มยางออก ได้ความรู้ว่าตำแหน่งที่ปาดควรจะอยู่ตรงขอบยาง ตรงนั้นปาดง่าย ลองปาดดูนะครับ ได้ยางมา2เส้น หมดคัตเตอร์ไป 1 อัน ทีนี้ เรื่องปุ๋ยนะครับ ประยุกต์เอาความรู้ ที่ได้ มาใช้ พอดีที่คอกม้าเรา มีขี้ม้า มีฟาง ที่ม้าฉี่รถ และขณะเดียวกันในตำแหน่งหนึ่งของลานม้าเขลางนะครับ ดินเป็นดินดำ ซึ่งเป็นดินที่เราถมซื้อมาถมนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่กำลังเห็นเนี่ยครับ เป็นตำแหน่งดินดำ แล้วได้ความรู้ว่าดินดำมีประโยชน์ ก็เลย สิ่งแรกที่ทำ คือลอง ก้นหลุม ด้วยขี้ม้า แล้ว ลองถัดมาด้วยฟาง แล้วก็เอาดินดำมาลองอีกชั้นหนึ่ง จากดินดำมาลองชั้นหนึ่ง เรามีใบฉำฉา ซึ่งนาลีได้หมักไว้ นะครับ เอาใบฉำฉา มาลง ได้ความรู้จาก YouTube และ Facebook อีกแหละครับ ว่า องุ่นชอบดินโปร่ง ดังนั้น เมื่อเอาต้นองุ่นมาวาง ก็เอา ใบฉำฉาที่หมักไว้ ลงไปทั้งหมด นะครับ ที่เราทำก็คือว่า เราทดลองนะครับ ได้ความรู้ จาก YouTube Facebook มา แล้วมาประยุกต์ดู แล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เรา ลองผิดหรือลองถูก ทีนี้พูดถึงกล้าองุ่น ความรู้ที่ได้ บอกว่า ต้นองุ่นที่ดี คือต้องเป็นต้นที่เป็นตอนะครับ หมายถึงว่าตัวส่วนที่เป็นรากเป็นองุ่นป่า แล้วมาติดตาปรากฏว่า หาซื้อไม่ได้นะครับ ไปได้องุ่นที่เป็นตอองุ่น มาจาก ตลาด ต้นไม้ที่เชียงใหม่ ตลาดที่ต้นไม้ที่เชียงใหม่ แต่ว่า ความรู้ที่ได้บอกว่ายังไม่ดีนะครับ ที่ดีคือตอและติดตา ตอนนี้ ในบริเวณที่เราน่าจะปลูกได้นะครับ ในโรงเรือนที่สร้างไว้ น่าจะปลูกได้ น่าจะได้อยู่ 4 ต้น นะครับ ตอนนี้ทดลองปลูก 1 ต้นก่อน ผลเป็นยังไงค่อยตามนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่า ไม่รู้ว่าลองผิดหรือลองถูกนะครับ ไม่รู้ว่าลองผิดหรือลองถูก ก็คอยดูกันต่อไปนะครับ